สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดซองสุ่มอูชี่คาร์3อีกแล้วนะครับ ซองสุ่มอูชี่คาร์3มีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้านะครับซองละ 99 บาทนี่นะครับ มีให้สะสม 40 แบบครับ อันนี้เป็นซีรีส์1คาร์3นะครับอูชี่นะครับ มีตุ๊กตาหัวดินสอ 1 ตัวมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ซองสุ่มเป็นตัว florida ramone นะครับ ตัว limited นี่ด้านหลังจะบอกครับ common rare แล้วก็ตัว limited จะได้ตัวอะไร นะครับ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทวังเด็กทอยแลนด์นะครับซองละ 99 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะว่าวันนี้จะได้เป็นตัวอะไร ครั้งที่แล้วผมแกะได้ไป ตัวเป็นตัว florida ramone ตัว limited edition ไปนะครับ ถือว่าเจ๋งเลยนะครับซองแรกที่แกะได้เป็นตัว florida ramone นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าจะได้ตัวอะไรครับ แกะออกมาเลย เดี๋ยวเอาคู่มือออกมาก่อนนะครับ จะออกมายากนิดนึงฮะนี่ คู่มือนะครับในซองจะมีคู่มือบอกนะครับ มี collect them all นะครับมี 40 แบบครับ ก็จะบอกว่าในซองสุ่มนะครับมีตัวอะไรนะครับ แล้วก็มี 4 pack 7 pack นะครับแต่ละเซตก็จะมี limited edition ที่ไม่เหมือนกันนะครับ รวมแล้วก็จะเป็น 40 ตัวนะครับน่าสะสมจริงๆครับ นี่นะครับ อูชี่คา3ครับตุ๊กตาหัวดินสอ ทีนี้เรามาดูว่าข้างในจะเป็นตัวอะไรครับ เป็นตัวอะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นสีดำๆนะครับ อุ้ย ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะ เป็นดำๆเนี่ยเป็นรถตำรวจครับอ๋อเป็นรถตำรวจครับ รถตำรวจสีดำครับมีเบอร์54แล้วก็มีดาว รูปดาวที่ประตูนะครับอ๋อตัวนี้จะเป็น น่าจะเป็นตัว F นะครับตัว F นี่นะครับเป็นรถตำรวจสีดำมีเหมือนมี เสาอยู่ที่ฝากระโปรงด้วยสองข้างนะครับไซเรนรู้สึกจะ หายไปข้างหนึ่งนะครับ character เขานะครับ อ๋อนี่นะครับตัว F นะครับ A P B F นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยฮะ พอดีหนังยังไม่เข้าฉายนะครับตัวนี้น่าจะมาใหม่ในหนังภาค 3 นะครับ ตัว F นะครับ นี่นะครับตัว F นะครับ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาตัวนี้ก็ เขาจะเป็นตัวผู้หญิงนะฮะ เป็นรถตำรวจแล้วก็ character จะเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นนักแข่งฮะ นักแข่งมันจะ เท่าที่หาข้อมูลมาจะพบในด่านที่มีไฟลุกที่เราเห็นในตัวอย่างนะครับ เจ้า F นะครับ เป็นรอยบุบ อันนี้ไม่ใช่เขาทำมาไม่ดีนะฮะ ตาม character เขาจะเป็นรถตำรวจที่ค่อนข้างสมบุกสมบันฮะ มีรอยชนรอยบุบ แล้วก็รอยโดนระเบิดฮะ นี่นะครับ character นี่จะมีเสาอยู่ที่ฝากระโปรงฮะ แล้วก็จะเป็นรอยบุบบุบบูบี้ทั้งหน้าทั้งหลังฮะ แล้วก็ไซเรนตำรวจด้านบนเนี่ย จะหายไปข้างหนึ่งฮะ นี่ครับ เจ้า F เราจะได้เจอในหนังภาค 3 ครับ นี่เอามาเทียบกับ florida ramone ครับ นี่ตุ๊กตาหัวดินสอนะครับ มันจะเป็นยางนิ่มๆนะครับ เอามาเสียบไว้บนหัวดินสอหัวปากกาได้นะครับ มีล้อแต่วิ่งไม่ได้นะครับ ตัวนี้ วิ่งไม่ได้ ไม่ใช่รถเหล็ก มีล้อวิ่งได้นะครับ นี่ก็น่ารักทีเดียวนะครับ น่ารักน่าสะสม อูชี่คาร์3นะครับ ซองสุ่มมีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้านะครับ ซองละ 99 บาทนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง C2Kun ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ